9,000 รอบ ตัดผมหนาๆได้โคตรไว นี่ครับ เส้นด้ายหนาๆครับตัดได้สบายมากครับผมตัดไวๆได้ง่ายๆเลยครับผมนะครับนี่ครับผม W Mark โมแรง 9,000 รอบนะฮะ มาพร้อมกับฟันเฟสระบายความร้อนนะผม นี่ครับผม 9,000 รอบต่อนาทีครับผมนะฮะ น้ำหนักเบาครับผมเนื่องจาก body เป็นพลาสติกครับผม ตัวนี้ทำให้น้ำหนักเบานะครับจับได้สะดวกแล้วก็ ไม่เมื่อยมือครับผมนะฮะจับได้สบายมากตัวนี้นะฮะ แล้วนะครับเนื่องจากรอบมอเตอร์สูงมากถึง 9,000 รอบนะครับตัวนี้ ใส่ฟันเฟสระบายความร้อนเลยนะครับผมนะครับทำให้ร้อนช้านะครับผม นี่ครับผมเป็นฟันเฟสระบายความร้อนนะฮะ ฟันบนเป็นฟันเซรามิกนะครับผม นะครับ นี่ครับผม โคตรแรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ซ้ายมือครับผมเป็นตัวที่มาจากโรงงานยังไม่ได้โมแรงครับผมฟังรอบ speed ดูครับ ตัวนี้ เป็นตัวโมแรง 9,000 รอบ ตัวจากโรงงาน ตัวโมแรงนะครับ
นี่ครับมาแล้วครับผม เราสั่งซื้อนะปัตตะเลี่ยนตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าโมแรง นะครับ 9,000 รอบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยอดเยี่ยมอย่างที่เขารีวิวไว้หรือเปล่านะครับผมปรับกล้องนิดนึงก่อน เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับผมนะครับผม นะครับผมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันนี้คงจะเป็นกระดาษที่เอาไว้ บังคับกล่องข้างในไม่ให้มันหลวมกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ นี่ครับมีแค่นี้ ตัวนี้เลยนะครับเห็นเขา โปรโมทนะครับในเพจเขาเนาะเดี๋ยวถ้าดีถ้า work จะ แปะเพจไว้ใต้ลิงก์นะครับ นี่ อันนี้ราคาไม่ระบุนะแต่เขาบอกว่าโมแหละ 1,100 บาทเดี๋ยวเรามาดูนะครับยี่ห้ออะไรนะครับ W Mark นะครับผม อย่างที่เขารีวิวไว้ ที่ต้นคลิปนะครับผม เรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย มีอีกชั้นหนึ่ง ผมจะเปิดอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นใบคู่มือการใช้เนาะ นี่ นะครับ โอเค แล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้ พลาสติกออกก่อน ไปไหนวะ จะมีสายชาร์จให้ ซึ่งสายชาร์จก็ เหมือนของชุนมี่เลยเนาะ ที่รูเป็นแบบเนี้ย คือมีครึ่งวงกลมแล้วก็มีเหลี่ยมๆนะครับ โอเค แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็มีฟันรอง ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ผมก็คงไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็คงไม่ได้ใช้หรอก ผมใช้ของฟันของบอน นี่นะครับมีเบอร์2เบอร์4เบอร์3เบอร์1นะครับไม่มี 0.5 นะครับ โอเค วางไว้ตรงนี้ และนี่คือ อ๋อมีแปรงปัดนิดนึงตัวเล็กตามนี้ ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ ตะนัน นี่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเปรียบเทียบนะครับเขาบอกว่า คือต้นคลิปเขาจะมีตัวที่ยังไม่ได้ ตัวที่ยังไม่ได้แก้กับตัวที่แก้แล้ว เสียงก็จะต่างกันชัดเจนเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมได้มาเนี้ย มาเทียบกับตัวที่เขาแก้ในคลิปนะครับแก้แล้วในคลิปว่าดังเหมือนกันไหมนะครับ นี่ เขาบอกว่าเป็นฟันเฟดเนาะ แล้วก็ ตัวบนเป็นเซรามิก ฟันบนเป็นเซรามิกนะครับบอกว่าร้อนยากนะครับ นี่โอเค ก็ โอเคจับเลื่อนมือดีใช้ได้ แต่หวังว่าคงไม่กินเนื้อนะ นี่นะครับ เนี่ยโอเค ฟังเสียง ก็ได้อยู่นะเสียงนะ แต่ว่า จะเป็นยังไงตอนที่เราตัดอันนี้ต้องคอยติดตามดูนะครับฟังเสียงก่อน เขาก็จะมีไฟโชว์ตรงนี้ด้วยนะบอกปริมาณแบตนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองเดี๋ยวจะรู้กันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่างจักกี้จะเอาตัวนี้นะครับ ตัดผมให้กับลูกค้านะครับผมมาดูว่า มันจะแจ่มไหม โอเค รอดูการตัดผมนะครับเดี๋ยวจะลงช่องด้วยนะครับ